สวัสดีครับ หลังจากที่ทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นต้องสูญเสียกองหน้าคนสำคัญอย่างคาริมเบนเซม่าออกจากทีมไป พวกเขานั้นจึงต้องเร่งตามล่าหากองหน้าตัวแทนเบนเซม่าอย่างเร่งด่วน และนั่นน่ะทำให้ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เรอัลมาดริดนั้นยังมีบิ๊กดีลให้ทุกคนได้เห็นอย่างแน่นอน ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้านักเตะที่มีข่าวพัวพันว่าเรอัลมาดริดนั้นจะดึงตัวมาร่วมทัพ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่เรอัลมาดริดจะดึงตัวมาร่วมทัพคนแรกได้แก่ โคเซลู กองหน้าทีมชาติสเปนวัย สามสิบสาม ปี จากสโมสรเอสปันยอน โดยสำหรับโคเซลูมันค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วว่า เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าคนใหม่ของทัพราชันชุดขาวในฤดูกาลหน้า ซึ่งมาดริดนั้นจะยื่นข้อเสนอยืมตัวโคเซลูมาจากเอสปันยอนหนึ่งฤดูกาล ซึ่งในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไป โคเซลูนั้นโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นสุดๆ หลังจากลงสนามให้เอสปันยอนไป สามสิบแปด นัดซัดไปได้ถึง สิบเจ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ พร้อมรั้งเป็นดาวซัลโวอันดับที่สามของศึกลาลิก้าสเปนซึ่งจากฟอร์มที่ร้อนแรงมันทำให้โคเซลูก้าวขึ้นไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่อีกด้วย โดยเขาลงสนามให้ทัพกระทิงดุไปแล้ว สาม นัด ยิงไปได้ สาม ประตู และล่าสุดโคเซลูยังเป็นคนยิงประตูชัยช่วยให้ทีมชาติสเปนเฉือนเอาชนะทีมชาติอิตาลี สอง ประตูต่อหนึ่ง และทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นักเตะที่เรอัลมาดริดจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่สองได้แก่ ซาดิโอ มาเน่ กองหน้าทีมชาติเซเนกัลวัย สามสิบเอ็ด ปี จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกโดยสำหรับซาดิโอ มาเน่หลังจากที่เขาไปต่อยปากเพื่อนร่วมทีม บาเยิร์นนั้นจึงหมดความอดทนกับพฤติกรรมของเขา และน่าจะทำการขายมาเน่ออกจากทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ในทันที ซึ่งโดยฝีเท้าในการถล่มประตูและประสบการณ์ที่ผ่านมาของซาดิโอ มาเน่ มันทำให้เขาเหมาะสมทุกประการที่จะย้ายมาร่วมทัพเรอัลมาดริด ซึ่งโดยวัย สามสิบเอ็ด ปีมันจะทำให้ค่าตัวของมาเน่นั้นน่าจะไม่เกินไปกว่า สี่สิบ ล้านยูโรแล้ว และถ้าเกิดว่าทางทัพราชันชุดขาวต้องการกองหน้าระดับโลกที่สามารถใช้งานได้ในทันทีเพื่อรอเซ็นฟรีเอ็มบัปเป้ในปีหน้า ชื่อของซาดิโอ มาเน่นั้นก็เหมาะสมสุดๆทั้งเรื่องของฝีเท้าและเรื่องของค่าตัว นักเตะที่เรอัลมาดริดจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่สามได้แก่ แบงชาแมงปาวา แนวรับทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิก โดยล่าสุดหลังจากที่ปาวาออกมาปฏิเสธการต่อสัญญากับบาเยิร์น นั่นจึงทำให้หลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างรุมแย่งตัวเขาไปร่วมทัพ ซึ่งเรอัลมาดริดเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพเช่นกัน เพราะปาวานั้นคือหนึ่งในแบ็คขวาที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมสุดๆ ซึ่งเขาพิสูจน์มาแล้วกับการพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด อีกทั้งปาวานั้นยังขยับเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วย ซึ่งในเวลานี้จุดอ่อนสำคัญของมาดริดนอกจากตำแหน่งกองหน้าแล้ว ก็คือในตำแหน่งแบ็คขวาที่มีกาบาคาวเพียงคนเดียว อีกทั้งเขายังบาดเจ็บบ่อยอีกด้วย และถ้าเกิดว่าทางทัพราชันชุดขาวได้ตัวแบงจาแมงปาวามาจริงๆ เกมรับของพวกเขานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน นักเตะที่เรอัลมาดริดจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่สี่ได้แก่ แฮร์รี่ เคน กองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งในรายของแฮร์รี่ เคน ตัวกุนซืออย่างคาร์โล อันเชลอตติ และบรรดาสตาฟโค้ชของทีมนั้น ต่างอยากได้ตัวเขามาร่วมทัพเป็นอย่างมาก และทุกคนเชื่อว่าเคนนั้นจะเป็นตัวแทนของเบนเซม่าได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าทางประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรสนั้น เขาคิดว่าค่าตัวของแฮร์รี่ เคนที่เหลือสัญญาเพียงแค่หนึ่งปี กับค่าตัวที่ทางสเปอร์นั้นตั้งเอาไว้สูงถึงหลักร้อยล้านยูโร มันเป็นจำนวนที่สูงมากจนเกินไป และตัวของเปเรสเองก็มีความชื่นชอบในตัวของคีลิยัน เอ็มบัปเป้มากกว่าด้วย ซึ่งนั่นมันจึงทำให้ในเวลานี้ทางเรอัลมาดริดนั้นยังไม่ยื่นข้อเสนอซื้อตัวแฮร์รี่ เคนแต่อย่างใด และแล้วก็มาถึงนักเตะที่เรอัลมาดริดจะดึงตัวมาร่วมทัพคนที่ ห้า ได้แก่ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง โดยสำหรับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ นี่คือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลยุคสมัยนี้ ซึ่งชื่อของเอ็มบัปเป้คือนักเตะที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของทัพราชันชุดขาวในเวลานี้ โดยฟลอเรนติโน เปเรสนั้นกำลังจับตาดูทีท่าของเอ็มบัปเป้กับเปเช่อย่างใกล้ชิด หลังจากที่เอ็มบัปเป้เพิ่งออกมาประกาศว่าเขาจะไม่ขยายสัญญากับทีม และนั่นมันทำให้เปเช่หัวเสียเป็นอย่างมาก และมีข่าวอย่างหนาหูว่าทางเปเช่นั้นจะทำการขายคีลิยัน เอ็มบัปเป้ออกจากทีมในฤดูกาลนี้ เพราะไม่งั้นในฤดูกาลหน้าพวกเขาจะต้องเสียตัวนักเตะไปแบบฟรีๆ ซึ่งเชื่อว่าทางเรอัลมาดริดนั้นพร้อมจ่ายค่าตัวเอ็มบัปเป้ที่ สองร้อย ล้านยูโร และถ้าเกิดว่าเปเช่ไม่ยอมขาย พวกเขาก็จะรอเซ็นฟรีคีลิยัน เอ็มบัปเป้ในฤดูกาลหน้าแทน